ยินดีรับสู่ Panda Tales ภาษาไทย
วันหนึ่งทั้งสี่คนกำลังเดินไปตามเส้นทางรกร้าง ในเขาไปหูถังซานจางถือพระไตรปิฎกในมือเดินอย่างมั่นคง และแสดงออกด้วยสีหน้าขึงขังซุนหงอคงเดินอยู่ข้างหน้าสายตาของเขาจับจ้องไปรอบๆอย่างระมัดระวังจับกระบองทองในมือแน่นจูปาเจี้ยเดินลากขามาด้วยความขี้เกียจบางครั้ง ก็ลูบท้องตัวเองเบาๆซาจิ้งเงียบๆเดินตามหลังแบกสัมภาระทั้งหมดของกลุ่ม
ศิษย์ทั้งหลายทางนี้ในเขาไปหูเงียบเชียบไม่มีแม้แต่นกหรือสัตว์ผ่านไปมาแสดงว่าต้องมีพลังปีศาจอยู่ที่นี่เราต้องระวังตัวให้มากและอย่าได้ประมาท อาจารย์ข้าหิวจนจะเดินต่อไปไม่ไหวแล้วที่นี่มันรกร้างไม่มีอะไรให้กินเลย พี่รองพูดถูกนะอาจารย์พวกเราเดินมาไกลพอสมควรแล้วควรจะหาที่พักและหาอะไรรับประทานเพื่อฟื้นแรงกลับมา ปาเจี้ยหยุดคิดถึงแต่อาหารที่นี่เต็มไปด้วยพลังปีศาจ มันไม่ใช่ที่ปลอดภัย เราต้องระวังและไม่ควรอยู่นาน ปาเจี้ยหยุดคิดถึงแต่อาหารที่นี่เต็มไปด้วยพลังปีศาจ มันไม่ใช่ที่ปลอดภัย เราต้องระวังและไม่ควรอยู่นาน พี่ใหญ่ท่านระแวงเกินไปแล้วถึงที่นี่จะรกร้างก็ไม่น่าจะมีปีศาจมากมายตามที่ท่านคิด ข้าคิดว่าเราควรหาที่พักจริงๆอาจารย์และข้าหิวมากแล้ว พี่ใหญ่ท่านระแวงเกินไปแล้วถึงที่นี่จะรกร้างก็ไม่น่าจะมีปีศาจมากมายตามที่ท่านคิดข้าคิดว่าเราควรหาที่พักจริงๆอาจารย์และข้าหิวมากแล้ว
เนื้อของถังซานจางถ้าข้าได้กินเนื้อของเขาข้าจะได้ชีวิตนิรันดร์วันนี้มนุษย์พวกนี้ จะหนีไม่พ้นเงื้อมือ ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นหญิงสาวในหมู่บ้านสวมชุดธรรมดาเดินมาอย่างสง่างามถือกระเช้าหวายยิ้มราวกับว่าเธอเป็นที่พึ่งพาในใจกลางป่าเขาที่แสนเงียบสงบแต่ภายใต้ความสงบสุขนี้ซ่อนอยู่ด้วยภัยร้ายแรง
ท่านอาจารย์ทั้งหลาย เดินทางมาไกลแล้ว คงจะเหนื่อยล้ากันมาก ฉันเป็นหญิงสาวในหมู่บ้านใกล้เคียง สังเกตเห็นว่าท่านเหนื่อยล้า จึงได้นำอาหารมาช่วยท่านโปรดพักผ่อนตามสบายเถิด
อาจารย์ อาจารย์ วันนี้เรามีโชคดีจริงๆ ดูสิอาหารนี่มีกลิ่นหอมอร่อย มีคนใจดีนำอาหารมาให้เรา หยุดนะ เจ้าโง่คิดแต่เรื่องกินเท่านั้น อาจารย์ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่อย่างที่เห็น เธอไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นปีศาจแปลงกาย หงอคงอย่าหยาบคายผู้หญิงคนนี้มอบอาหารให้เราเพราะมีจิตใจดีเจ้าไปกล่าวหาเธอว่าเป็นปีศาจได้อย่างไร พี่ใหญ่เจ้าระแวงเกินไปแล้วข้าหิวมากอาหารนี้ดูน่ากินมากเจ้าไปกล่าวหาว่าเธอเป็นปีศาจได้อย่างไรนั่นไม่ถูกเลย ฮึเจ้าโง่ไม่เชื่อข้าใช่ไหมดวงตาของข้าไม่เคยพลาดผู้หญิงคนนี้เป็นปีศาจและวันนี้ข้าจะเปิดเผยร่างแท้จริงของเธอให้ดู หงอคงเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไรเธอเป็นเพียงหญิงสาวใจดีเจ้าเข่นฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมเกินไปเจ้าโหดร้ายเกินไป หงอคงเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไร เธอเป็นเพียงหญิงสาวใจดีเจ้าเข่นฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมเกินไปเจ้าโหดร้ายเกินไป หงอคงเจ้าทำอย่างนี้ได้อย่างไร เธอเป็นเพียงหญิงสาวใจดีเจ้าเข่นฆ่าเธออย่างโหดเหี้ยมเกินไปเจ้าโหดร้ายเกินไป อมิตาพุทธหงอคงถึงแม้เจ้าจะช่วยชีวิตเราแต่คำสอนของพระพุทธสอนให้เมตตาเราไม่ควรใช้ความรุนแรงอย่างใจร้อนภารกิจของเราคือการนำพระไตรปิฎกไม่ใช่การต่อสู้กับปีศาจจำไว้ให้ดี
แม้จะพ่ายแพ้ไปแล้วแต่ความแค้นของปีศาจกระดูกขาวยังไม่จางหายวิญญาณของเธอลอยอยู่ในเงามืดใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธลมพัดแรงด้วยความเครียดแค้นในใจเธอแปลงร่างเป็นหญิงชราที่บอบบางและเศร้าหมองอีกครั้งพยายามหลอกลวงทั้งซานจางผู้มีจิตใจเมตตา
ถ้าคุณเจ้าลูกสาวของแม่ผู้น่าสงสารออกไปตักน้ำตั้งแต่เช้าและยังไม่กลับมาจนถึงบัดนี้พวกท่านนี่พอเห็นเธอบ้างหรือไม่หัวใจของแม่คนนี้แทบแตกสลายด้วยความกังวล
อมิตาพุทธแม่เฒ่าอย่าได้กังวลไปเลยก่อนหน้านี้มีเด็กสาวหมู่บ้านผ่านมาแต่เธอน่าเสียดายข้าจะสวดมนต์ให้เธอแต่ อาจารย์หญิงชราคนนี้คือปีศาจอย่าให้การแสดงของนางหลอกตาท่านได้นางเจ้าเล่ห์และโหดร้ายและแม้ในร่างนี้นางก็ไม่สามารถหลบสายตาของข้าได้ หงอคงทำไมเจ้าถึงใจร้อนเสมอหญิงชราคนนี้อ่อนแอและบอบบางจะเป็นปีศาจไปได้อย่างไร หากเจ้ายังทำร้ายผู้บริสุทธิ์เจ้าจะบรรลุธรรมได้อย่างไร อาจารย์พี่ใหญ่อาจจะพูดถูกแต่หญิงชราผู้นี้ดูน่าสงสารจริงๆเราควรจะช่วยเธอหรือไม่ถ้าเธอเป็นคนหมู่บ้านจริงๆล่ะ
โอ้ท่านอาจารย์ที่ใจดีแม่เป็นเพียงหญิงชราลูกสาวของแม่หายไปนานแล้วโปรดช่วยแม่ตามหาเธอด้วยเถิด
หงอคงหากเจ้ายังทำอะไรโดยไม่คิดข้าคงต้องใช้คาถารัดศีรษะหญิงชราคนนี้อ่อนแอเกินกว่าจะเป็นปีศาจได้ อาจารย์หากท่านยังไม่เชื่อข้าข้าจะแฉร่างแท้จริงของนางให้เห็น ปีศาจนี้ไม่อาจหนีรอดไปได้
No!
หงอคงเจ้าได้ฆ่าคนบริสุทธิ์อีกคน ทำไมเจ้าถึงประมาทและไร้ความเมตตาได้เช่นนี้เธอเป็นเพียงหญิงชราและเจ้าก็สังหารเธออย่างไร้ปราณี อาจารย์ปีศาจนี้หลอกลวงอย่างชาญฉลาดนางพยายามจะหลอกท่านอีกครั้งดูที่กระดูกเหล่านี้นี่คือร่างแท้จริงของนาง หากข้าไม่ลงมือเราทุกคนคงจะตายไปนานแล้ว อาจารย์พี่ใหญ่อาจจะพูดถูกคราวนี้ปีศาจนี้ช่างน่าเชื่อจริงๆ ข้าแทบจะเชื่อนางแล้วแต่ข้าก็ยังหิว หงอคงแม้ว่าเจ้าจะไม่ได้ทำผิดแต่คำสอนของพระพุทธเน้นย้ำเรื่องความเมตตาเราไม่สามารถใช้ความรุนแรงได้โดยง่ายหากเจ้าทำเช่นนี้อีกข้าจะต้องลงโทษเจ้า
เต็มไปด้วยความแค้นวิญญาณของปีศาจกระดูกขาวลอยอยู่ในความมืดล้อมรอบด้วยลมที่พัดกระหน่ำเธอวางแผนใหม่แปลงร่างเป็นชายชราผมขาวอุ้มเด็กที่กำลังร้องไห้และค่อยๆเดินไปหาทั้งซานจางและศิษย์
ถ้าคุณเจ้าเปิดไม่ตาพวกเขาด้วยภรรยาในหลานสาวของข้าออกไปไม่เท่านี้และยังไม่จับมาฆ่าจึงเหลือแค่หลานชายไว้เป็นเพื่อนบอกช่วยพวกเขาต่างหาด้วยเถิด
อมิตาพุทธครอบครัวนี้ทุกข์ทรมานอย่างแท้จริงหงอคงคราวนี้เราต้องระวังอย่าทำรุนแรงอีก ใช่แล้วพี่ใหญ่คราวนี้พวกเขาดูเหมือนคนธรรมดาจริงๆชายชรากับเด็กดูน่าสงสารข้าเศร้าแค่เพียงมองพวกเขา ปีศาจเจ้าคิดจะหลอกข้าด้วยการแปลงร่างเป็นชายชราและเด็กหรือ หรือวันนี้ข้าจะเผยร่างที่แท้จริงของเจ้าให้เห็นชัดเจนเสียที หงอคง หากเจ้าแสดงพฤติกรรมหุนหันพลันแล่นอีกข้าจะใช้คาถารัดศีรษะ ชายชรากับเด็กคู่นี้ไร้พิษภัย เจ้ายังจะฆ่าพวกเขาด้วยหรือ อาจารย์หากท่านยังคงมองข้ามความจริงมันอาจทำให้ท่านต้องเสียชีวิต ดูสิข้าจะเผยร่างที่แท้จริงของเธอให้เห็น หงอคงมันเป็นปีศาจจริงๆ ข้าทำผิดพลาดมาตลอด อาจารย์ปีศาจนี้มีความสามารถในการหลอกลวงหากข้าไม่ลงมือเราคงได้เป็นอาหารของเธอไปนานแล้ว ตอนนี้เธอจากไปแล้ว เราก็สามารถเดินทางต่อไปทางทิศตะวันตกได้ อาพี่ใหญ่คราวนี้ท่านช่วยพวกเราได้จริงๆ แต่ข้ายังคงหิวอยู่นะ เมื่อไหร่เราจะได้หาอะไรกินล่ะข้าเกือบได้เป็นอาหารของปีศาจนี้ โชคดีที่มีท่านอยู่พี่ใหญ่ ไม่อย่างนั้นข้าคงตายแน่ๆ
หลังจากการเข้าใจผิดและอุปสรรคต่างๆทั้งซานจางได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของเขาซุนหงอคงแม้จะถูกเข้าใจผิดบ่อยครั้งแต่ก็ยังคงภักดีและคุ้มครองอาจารย์ของเขาอย่างแน่วแน่หัวใจที่ไม่ย่อท้อของเขายังคงมั่นคงอยู่แม้จะถูกตำหนิและถูกเข้าใจผิดตอนนี้ทั้งซานจางผู้เต็มไปด้วยความเสียใจก้าวไปขอโทษซุนหงอคงณขณะนี้ความเข้าใจผิดทั้งหมดได้รับการคลี่คลายและสายสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และศิษย์ได้รับการฟื้นฟู
หงอคงข้าได้ทำผิดกับเจ้าภาพลวงของปีศาจ ทำให้ข้ามองไม่เห็นความจริงข้าได้โกรธเจ้าและท่องคาถารัดศีรษะหลายครั้งมันไม่สอดคล้องกับความเมตตาของพระพุทธดวงตาของข้าบอดต่อความภักดีของเจ้าข้ารู้สึกละอายใจอย่างยิ่ง อาจารย์ไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นหน้าที่ของข้าคือปกป้องท่านตราบใดที่ท่านปลอดภัยแม้ต้องทนกับคาถารัดศีรษะสักสองสามรอบก็ไม่เป็นไร พี่ใหญ่ท่านทรมานจริงๆข้ายอมรับว่าท่านน่าประทับใจหากไม่มีท่านพวกเราคงเป็นอาหารของปีศาจไปแล้วแต่ข้ายังคงหิวอยู่ เมื่อไหร่พวกเราจะได้หาอะไรกินล่ะ พี่ใหญ่ท่านทรมานจริงๆข้ายอมรับว่าท่านน่าประทับใจหากไม่มีท่านพวกเราคงเป็นอาหารของปีศาจไปแล้วแต่ข้ายังคงหิวอยู่ เมื่อไหร่พวกเราจะได้หาอะไรกินล่ะ คือข้ามันคนชอบกินข้าห้ามตัวเองไม่ได้แต่พี่ใหญ่เก่งที่สุดข้ายอมรับจริงๆ ศิษย์ของข้าตั้งแต่วันนี้ไปข้าจะเชื่อในการตัดสินใจของพวกเจ้าข้าจะไม่โกรธง่ายๆอีกต่อไปพวกเราจะร่วมกันฝ่าฟันทุกอุปสรรคในการเดินทางไปทิศตะวันตกภัยพิบัตินี้ได้ผ่านไปแล้วแต่เส้นทางข้างหน้ายังคงยาวไกลอมิตาพุทธขอให้พระพุทธอวยพรพวกเราด้วยความปลอดภัยในการเดินทาง คือข้ามันคนชอบกินข้าห้ามตัวเองไม่ได้แต่พี่ใหญ่เก่งที่สุดข้ายอมรับจริงๆ พี่ใหญ่พี่ใหญ่ ครั้งหน้าถ้าเราเจอปีศาจอีกอย่าลืมข้าด้วย ข้าก็ช่วยได้เหมือนกันนะฮ่าฮ่าหวังว่าคงไม่มีปีศาจมาอีกนะท้องข้ายังคงร้องหิวอยู่ น้องรองการเดินทางครั้งนี้มีไว้เพื่อทดสอบความอดทนของพวกเราไปกันต่อแต่เส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยอันตรายมีปีศาจซุ่มซ่อนอยู่ทุกแห่งหนทว่าความศรัทธาอันแท้จริง และความจงรักภักดีสามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ไม่ว่าจะเจ้าเล่ห์เพียงใดทั้งซัมจั๋งและศิษย์ของเขายังคงเดินทางไปทางตะวันตกแม้ว่าหนทางจะเต็มไปด้วยภัยอันตรายแต่ความเชื่อมั่น ในภารกิจของพวกเขายังคงแข็งแกร่งไม่เสื่อมคลาย